ขบวน 254 นะครับ ต้นทางหลังสวนปลายทางธนบุรี กำลังเคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวหลังจากขบวนนี้เราไปชมขบวน 258 นะครับ เดี๋ยวไปรับชมขบวน 258 นะครับธนบุรีน้ำตก ต่อเลยนะครับ มาแล้วครับอันต้อม 4308 นะครับทำขบวน 258 นะครับ น้ำตกธนบุรีนะครับ จอด ท้ายเสานะครับรอสัญญาณจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหนองปลาดุกชาแนลครับ